มาคนสามคนแมลงตัวเดียว
จริงดิ
เอาแมลง
เอาคนจะเอาตัวไหนผมเอา
มาผมเป็นแมลงแล้วไม่รู้ล่ะ
ไหนเอา
ผมเอานักฉีดเสื้อเหลือง เอาตัวละครอย่าซ้ำกัน
อาม่าว่ะอาม่ามา
โอ้ดูหน้าอาม่าดิหน้าอาม่า
ไหนมาดูดิเอ้ยโอ้โหหน้าโอ้โหอาม่า
ไอ้วันนี้ครับ วันนี้ครับ
เฮ้ยบ้านโอ้โหบ้านอย่างดี
อาม่าหน้ากริ่มมาก
เงียบ
ไอ้อาม่าแบบว่าหน้าเคิร์ฟอะอาม่าหน้าเคิร์ฟ
มากับจัดปวก
ตามตำนาน
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ใครมี
ได้กล่าวไว้ว่า
มึงใครวะ
แมลงวันตัวผู้
มึงใครวะ
คือ
จะเป็นแมลงวันที่ขยายพันธุ์ได้เร็วที่สุด
ฉีดฉีด ฉีด
เดี๋ยวเอ้ยตรงนี้มีรูหนูด้วยค่ะ เอ๊ะ
ไหน
เพื่อนๆฉันมาแล้ว
รู้หนูอะไรวะ
ฉันมาแล้ววูดโอ้โห
มึงอยู่ไหนล่ะมึงอยู่ไหนล่ะ
ไปไหนวะไปไหนวะ
ไปแล
เฮ้ยมันเป็นแมล้งมันเป็นแมลง
ววูด
เฮ้ยมันเข้าไปอยู่ในนมมันเข้าไปอยู่ในนม
ขออยู่ด้วยนะ
นมอะไรวะนมอะไรวะ
เยอะเยอะโอ้โหโอ้โห
นมผู้หญิงในบ้านเราโอ้
กูจะบอกว่าบ้านแม่งใหญ่สัตว์
ไหนวะไหนวะ
เยอะเยอะ
เฮ้ยตบดีกว่าเอาตบ
ปืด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 
ตบมันกว่าไล่ตบไล่ตบ
เดี๋ยวก่อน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 
เฮ้ย
ค่อยๆคุยกันอาม่าค่อยๆคุยกัน
เฮ้ย
<laughs> โดนกูแล้วมึง
บอกว่าค่อยๆคุยกัน
ไล่ตบดิไล่ตบ
ปืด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 
ใช้ตบใช้ตบ
มานี่ปุกกี้
ไอ้แป้งไอ้แป้ง
เข้าไปในรูหนู
ไอ้เหี้ยไม่เข้ารูดู
ไหนเราจะไปโผล่ตรงไหนนี่ไอ้นี่ไอ้
เข้าไปในรูหนู เข้าไปในรูหนู
ดักดัก
ไอ้แป้ง
ตบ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 ไล่ตบ
ปืด
ไอ้แป้งไอ้แป้ง
อาม่าเป็นปุกกี้
ไล่ตบ อยู่ไหนปะ
อย่าเข้าไปในรูหนูเข้าไปในรูหนู
ไอ้แป้ง ดูหนูแล้วดักมันสองแล้วดูหนูสองแล้ว
เออ ดักดัก
ไปชั้นสองดีกว่าไปชั้นสองเงียบเงียบตู
เอากัน เอาเฮ้ย ไหนวะ
เดี๋ยววะเดี๋ยววะเดี๋ยววะ
เฮ้ยขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสอง
ดักมันดักมันดักมัน
เอ้ยกระโดดตบกระโดดตบ
ทำอะไรกันเหรอเจ้ามนุษย์
เฮ้ยกระโดดตบกระโดดตบ
เชียนี่ใครเนี่ย
ไอ้ไม่ถึง
ฮึด
คิดจะซ่ากับแมลงวันเหรอไอ้พวกมนุษย์ฮะไอ้
โดนเปล่า
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนแล้ววะ
พวกมนุษย์หัวแข็ง
เฮ้ยโดน
ว้าย
กระโดดจีน
โคตรกาก
กระโดดฉี่ อุ๊ยน้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลเฉย
ฉีดที่น้ำตา
เอลสี่แล้วเว้ย
เอ้ยต่อไปใครเป็นนะ
Go เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
บริษัทกำจัดปลวกมาแล้ว
มากับจัดปวนแล้ว ฉีดตูดฉีด
มา
ฉีดตูดครับฉีดตูดฉีดตูด
สวัสดีค่ะคือว่าฉันอยากจะให้กำจัดพวกแมลงในนี้หน่อยนะคะ
เราว่ามึงอยู่ไหนแป้ง
ได้ครับผมจะกำจัดให้ครับแล้วผมจะกำจัดคุณด้วยนี่ฉีดมันตัวคุณเหม็นเกินนี่ฉีด
นี่ ฉีดมันฉีดมัน ตบหน้ามันด้วยตบหน้ามันด้วย
ฉีดเป้าด้วย แย่ตูดมันเคี้ยวแย่ตูดมัน
เฮ้ยได้ดูมันเห็นว่าผมทำอะไรปะ
เห็นเคี้ยวแย่ตูดมันโอ้โหเคี้ยวจับนม
ไม่ผมทำอะไร
เคี้ยวจับนม
จำนมมาจำนมจำนมจำนม
โอ้โห ความรู้สึกของเจ๊เจ๊รู้สึกสนุกอุ้ยหนูกัด
จำนมจำนม
อุ้ยหนูกัด
ดู
อุ้ยหนูกัด
มึงหาก่อนไอตัวคุณกินอะไรไหน
เอ้ยโอ้ย
หนูอ่ะหนูแม่งตบยากสัตว์บอกเลย
กัดทีเลือดสาดเลย
โหย หนูกัด
หัวใจเต้นเลย
แล้วหัวใจเต้นแรงเลย
หน้าแดงทุกที
อย่ามาฉีดกันฉีดกันเอง
จะติด
อะไรวะ ดักมัน
เฮ้ย ไหนหนู
จับมัน
ไปดิ ไปเข้าไม่ได้
อย่าตีเขาอย่าตีเขา
หนูอยู่ไหน
กูเจอแล้ว มึงอยู่ไหน
พี่กีด
โอ๊ย
มาเถอะเรามีดอกไม้จะให้นายเอาดอกไม้ไป
เฮ้ย ฉีดมันฉีดมันฉีดมัน
ตีแน่เฮ้ยโอ้โหหนูกัดอีกแล้ว
ไล่มันไล่มันไล่มัน
หนูกัดอีกแล้ว
ฉีดมันฉีดมันฉีดมัน
หนูกัดแม่งโหดมาก
ดีนะดีนะฉีดดูฉีดดู
หนูกัด
ฉีดดู
ฉีด
หนูกัด
โอ้โห
ไม่โดนเลยวะ
หนู
วัน
เฮ้ยทำไม
กัดหนูกัด
นรกจะมาเยือนแล้วเนี่ยวันนรก
ไม่โดน เฮ้ยทำไมหนูเป็นท่ายาก
มันโลกมาเยอะแล้วแหละ
วันนรกถามหา
เฮ้ยหนูกัดหนูกัดหนูกัด
นี่ช่วยกำจัดหนูของเราด้วยนะตีนะ
นี่
เฮ้ยโดนไปแล้วหนึ่งดอก
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
เฮ้ยเอากับดักหนูมาใช้
เอายัง
เอา
นี่
ไงวะ
กับดักหนู
กับดักหนูเกิด
ได้เลยได้เลย
ไหนเก็บได้ยัง
ไปหากับดักหนูก่อน
เก็บ
หากับดักหนู
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย 81วิ
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยหนูกัด วางกับดักวางกับดักเร็วเร็ว
วางวางวาง
เฮ้ยตบไม่โดน
รอเอาหน้าหนู
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วล่อหนูไปล่อหนูไป
หนูมานั่น
หนูไปโดนดิหนู
นี่นะนี่นะนี่นะ
ไอ้หนูอยู่ไหน
ไอ้หนูมาดิไอ้หนู
มานี่
ไอ้หนูอยู่ไหน
ไอ้หนูนี่ได้แล้ว
วู้
เรียบร้อยกำจัดหนูด้วยฟ็อกซี่
เฮ้ยเหนื่อยว่ะ
ผมว่าเกมนี้แม่งไม่ได้ชื่อว่า Slap the fly นะ
แซมแซมแล
Slap the หนู
มันมีหลายตัวแมงมุมก็มี มันเล่นไงวะเนี่ย
ครูใหญ่ด้วย
โรงเรียนนี้มันเล็กมากไงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรามายืนใกล้ๆแล้วเคียวเป็นนักเรียนดีกว่าเอ้ยเคียวเป็นครูมาเดี๋ยวเรายืนกัน
โอ้ยโต๊ะพัง
เอาเป็นนักเรียนหมดเลย
เอาเป็นครูเลย
<laughs>
ละนักเรียนนี่
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
โอ้โหแมงมุม
เอาทำไปด้วย
เอานักเรียนทุกคนวันนี้เราจะเล่นการกำจัดแมงมุมกันนะ
เล่นด้วยนะ
ให้เราเอากระเป๋านักเรียนขึ้นมาแล้วตบมัน
มาโรงเรียนไม่ได้มาเล่น
แมงมุมอยู่ไหน
พี่ไม้มันซ่าอ่ะดูพี่ไม้มันซ่า
อยู่ด้วย
มันเป็นทาซานพี่ไม้เป็นทาซาน
จะไปได้ไหมเฮ้ยโดน
นี่นะ
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเราต้องเอาของฟาด
เฮ้ยเราเอา
เราต้องใช้ของที่ครูใช้นั่นก็คือนี่
แปรง โอ้โหโต๊ะ
โต๊ะนักโต๊ะเอาโต๊ะ
กู ตบมัน
พี่ไม้อยู่ไหน
อยู่แล้วปะ
ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ตีนะ
เฮ้ย
เอาของใหญ่
มันต้องโดน มันต้องโดนแล้ว
ใช้ของใหญ่ เดี๋ยว
รอมันบินมารอมันบินมา
ตีนะ
ไหนวะ
จังหวะนี้เข้าไปตบเข้าไปตบเข้าไปตบ
โอ้ยอย่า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 โอ้ยโดนโดน
เฮ้ยโดนเอ้ยโดนเอ้ยโดน
ไหนวะไหนวะไหนวะ
พี่ไม้อยู่นะพี่ไม้อยู่นะ
อยู่แล้วปะ
โอ้ยโดนโดนโดน
ติดเคียว
ไม่ใช่มันติด
โดนแล้ว
ติดเคียว
ไอ้
มันติด
เฮ้ยเอา
ทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวตามมัน
มันติดมันติดมัน
เฮ้ยมันเฮ้ยเปิดตู้ได้ด้วย
ไหนวะไหนวะไหนวะ
เฮ้ยเปิดตู้ได้
พี่ไม้อยู่ข้างนอกพี่ไม้อยู่ข้างนอก
เฮ้ยเปิดตู้ได้ตื่นตะลึง
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยอย่าไม่
ตาย
กำลังหนุกเลยสัส
แบบนี้เขาเรียกว่าเน้นๆ
สไปเดอร์แมนตาย
อุ้ยด่านมันสั้นเนอะ โอ้โห
พี่ไม้กากมากเลยนะ
ด่านไม่
ด่านสั้นอ่ะ
ด่านไม่กว้างไง
มาตาผม
ด่านมันไม่กว้างไม่ก็ด่านกว้างนี่กู spiderman นี่ไปตึกใบหยกกันเนี่ย
ตึกอยู่ หนูมากินเฟรน
ใช่เลย
โอ้ร้านพระพูนี่บอกเลยที่แอบเทพ
ช์ฟราย
อาม่าสามคนในสัตว์เลย
โอ้ วันนี้เรามาร้านฟาสต์ฟู้ดกัน นี่แม่หนูขอเบอร์เกอร์ที่ยายกินได้หน่อยแบบฟันไม่หักอะมีไหม
โอ้แทะขาแทะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่น่าจะมีนะคะ
ไอ้เคียวอยู่ไหนเคียว
เอาเบอร์เกอร์มากินกันก่อน
แทะขาคนอยู่
แหมเบอร์เกอร์
อ้าวโอ้ยโดน
เบอร์เกอร์เบอร์
เฮ้ย
ไอ้เคียวโดนแล้ววะเคียวโดนแล้ววะ
เกอร์ ต้องใช้อุปกรณ์เสริมอันนี้ซื้อมาจากทีวีไดเรก
เฮ้ยหนู เฮ้ยหนูกัดเฮ้ยหนูกัด
มา ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูเอาจะ
อ๊อฟ โดนยังวะโดนยังวะ
เฮ้ยมันกัดมันซ่ามันซ่าไอ้หนูซ่า
มันอยู่ไหนวะ ไอ้เคียวมันซ่าวะ
เฮ้ยมันไล่
มันซ่ามันซ่า
เอากัดกัด
ไอ้
เดี๋ยววะเดี๋ยววะ
มันเป็นวัณโรคก็ได้เป็นวัณโรคก็ได้
เดี๋ยวมันใช้ไม้อ่อนไม่ได้มันต้องใช้ไม้แข็ง
โอ้ยอาม่าทำไมอาม่านั่งแบบนั้นมันเห็นว่าอาม่าไม่ได้ใส่กางเกงใน
เดี๋ยวมา ออกมาออกมาออกมา โอ้โหโอ้โห
อาม่าใส่กางเกงใน
อ๋อหนูวินวอล์กหนูวินวอล์กมา
หนูวินวอล์ก
ไหนวะ
เฮ้ยเอาเก้าอี้ออกก่อนเอาเก้าอี้ออกเอาเก้าอี้ออก
ไอ้
เฮ้ยหนูกัดหนูกัดหนูกัด
หนูแม่งกัดว่ะแม่งโหด
หนูหนูไอ้หนูไอ้หนู
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ยโดนแล้ววะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอ้ยโดนสองแล้วเว้ย
เฮ้ย ดักอยู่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 โอ้โหหนู
โอ้ ย
รอย
ตาย
ดูสภาพหนูตายแป๊บ
วู้ฮู้
กลับไปเป็นวัณโรคซะ
และดูอาม่านั่ง
เออเท่ปะล่ะ หอยโผล่หอยอาม่าโผล่
ดูกางเกงในอาม่าได้ตามสบายอาม่าอนุญาต
ไอ้พวก
หอยอาม่านี่อย่างบึ้ม
โอ้เสื่อมสภา
หอยนี่ใหญ่มากบอกเลยหอยอาม่า
โอ้ย
โอ้ย ได้ได้แล้ว
ก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเรา4คนเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะแล้วก็กด Subscribe ให้พี่ไม้พี่กิตน้องเคียวด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
มันแฟบเดอะไฟตรงไหนวะ
ไม่ใช่
แป๊บเดินหนู
น้ำชานี่อร่อยจังอร่อยเหมือนขี้เลย
น่ารักนี่
ขี้
มีเยอะด้วยอุ้ยแมงป่องเอ้ยเมฟว่ะเมฟพิงขิง
มันมีแมงป่องด้วยเหรอ
ม
แมงป่องี
แมงป่องต้องไปเซตเอาเองเว้ย
อ๋อเปลี่ยนร่างเอาเองใช่ไหม
เปลี่ยนละ
ใช่